เราเป็นแผ่นบางๆนะคะเราก็จะทำเป็นนะคะ
เราก็ใส่มัน
อ่า
ว้าว คุณแม่ดึงออกแล้วค่ะโหต้องใช้เห็ดแล้วคุณพ่อ
ถึงแพง ถึงแพงเหมือนในหนังนะ นี่ฮะ
จื
สวัสดีค่ะเข้าสู่รายการซูกัสHehaaTV ค่ะ
โอ้โห
วันนี้นะคะ คุณแม่จะพาน้องซูกัสนะคะ มาทำแกะน้ำตาลนะคะ ตอนนี้ค่ะหนัง Squid Game กำลังดังนะคะ คุณพ่อ่
ใช
แล้วตอนนี้เราก็จะมีพ็อปด้วยนะคะคุณพ่อดูสิเหมือนมากเลยนะคะ
มีเสื้อผ้านะโอ้โห
โอ้โห
ชี้น้ำตาลแล้วนะ
นะคะ เราจะทำอะไรคะน้องซูกัสวันนี้จะมาทำอะไรกันดีคะ
ทำขนม
ทำขนมน้ำตาลใช่ไหมคะ
ใช่ เราจะมาแกะน้ำตาลกันนะใช่
ใช่ค่ะวันนี้เราพร้อมมากนะคุณพ่อน้องซูกัสเป็นอะไรคะ A อะไรคะ A E I O U ไหนลองพูดกัน
หุ่นยนต์ AOU
<laughs> U นะคะ
คุณแม่ก็แต่งนะ
คุณแม่จะเป็นผู้เข้าแข่งขันนะคะเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันดีกว่า
ใช่ ซีรีส์ ใช่ซีรีส์หนังตอนนี้กำลังดังมากเลย
ใช่ มีอะไรกันบ้างนะคะ มีน้ำตาล มีเบกกิ้งโซดานะคะ
อ่า
แล้วก็มีกระดาษไขนะคะ แล้วก็มีถาด
ก็มี ก็มีเตาแก๊สนะปิกนิกนะ
มีอุปกรณ์เตาแก๊สแล้วก็มีนี่อะไรนะคะ กระทะใช่ไหมคะ
ใช
แล้วก็มีตะหลิวด้วย
่
ตะหลิวไม้ใช่ไหมคะน้องซูกัสนั่นเอง
ใช่พร้อมแล้วพร้อมยัง
แล้ว
พร้อมแล้วก็ทำกันเลย
ไป
คุณแม่มามีอะไรบ้างต้องทำ
เราจะต้องสลับที่กันก่อนนะคะ และนะคะ คุณแม่จะให้น้องสุกัสช่วยคุณแม่นะคะโดยการตักน้ำตาลทรายลงไปในกระทะนะคะน้องสุกัสตักเลยค่ะ
ตัก ตักโอ้โห
โอ้โหโอ้โห
ต้องใส่เยอะแค่ไหนเนี่ย
ก็เดี๋ยวจะใส่เยอะ อันแรกเราก็ใส่เยอะเยอะนิดนึงนะคะ เพื่อ ลองดูนะคะ คุณพ่อ
อันนี้คือทำครั้งแรกเลยใช่ไหม
ทำครั้งแรกเลยค่ะ
โอ้ดู
โอ้โหใส่
แค่นี้ก่อน
เรียบร้อยนะคะ <laughs> ยังไม่ทันจะเยอะนะคะ โอเคเรียบร้อยนะคะพี่ เนี่ยแล้วคุณแม่ก็จะลองกะเอานะคะ อันแรกเราจะ sample ก่อนนะคุณพ่อประมาณนี้ก่อนนะคะตอนแรกต้องใช้ไฟอ่อนๆนะคะ พี่ๆเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราใช้ไฟแรงอย่างเงี้ยจะไหม้นะคะ
ให้ดูการทำอ่ะ
อาสุกัสทำได้ค่ะ
ก็อยากทำนะ อันนี้ต้องแบบต้องระวังนะถ้าน้องๆจะทำก็ต้องให้พ่อแม่อยู่ด้วยนะครับแบบนี้นะอันนี้หุ่นยนต์
ใช่ค่ะ
EIOU กำลังคนนะครับ หุ่นยนต์คนน้ำตาลนะฮะ
ลุ้นค่ะลุ้นลุ้นคุณแม่อะไรจะละลายคะเดี๋ยวคุณแม่ลุ้นยิ่งกว่านะคะน้องสุกัสทำน้ำตาลทรายหกนะ
นี่ครับกำลังคนอยู่นะ
<laughs> นี่คนเหลืออะไรคะลูก
จะละลาย
นี่นะคะ น้ำตาลกำลังจะละลายนะคะพี่ๆจริงๆเราใช้กระบวยก็ได้นะคะ
ว้า ว
คุณพ่อแต่ว่าอันนี้คือเราก็ใช้กระทะดีกว่านะคะ จะได้แบบ พี่ๆจะได้เห็น
ตื่นเต้นนะลุ้นนะ ขั้นตอนนี้เราต้องให้แม่ทำนะครับ
พอน้ำตาลเวลาร้อนจะเหนียวๆแล้วคุณพ่อมันก็จะแบบ
โอ้ละลายเยอะแล้วนะเนี่ย
ร้อนกว่าน้ำร้อนอีกนะคะ
ละลายจะเป็นน้ำเลยแล้วนะ
นี่แป๊บเดียวคุณพ่อประมาณ 2-3 นาทีก็ละลายแล้วนะคะ ขึ้นอยู่กับไฟด้วยนะคุณแม่ก็ใช้ไฟอ่อนนิดนึงนะ
แล้วเราจะใส่เบกกิ้งโซดาตอนไหน
ตอนที่เราละลายเสร็จแล้วนะคุณพ่อเนี่ยเป็นจับตัวเป็นก้อนต้องเป็นน้ำๆก่อนนะคะพี่ๆเราจะใส่แค่นิดเดียวนะคะถ้าไม่งั้นมันจะฟูแบบ ฟูเลยค่ะ เดี๋ยวคุณแม่จะให้น้องสุกัสเป็นคนใส่เบกกิ้งโซดานะคะ
แม่กระลุ้นตามแม่ด้วยนะครับตอนนี้
คุณแม่เสร็จหรือยังคะน้องสุกัสอยากโอ้โหโอ้ล็อกล็อกล็อกค่ะ
โอ้ยังนั่งเลย
นี่คุณพ่อดูสิคะ
โอ้ดูสิ กลายเป็นน้ำเลยน้องสกั
นี่ค่ะ
ดโอ้โห
นี่นะคะ พอแล้วค่ะ พอแล้วค่ะ
พอได้ละ
อู้เดี๋ยวคุณแม่จะให้น้องสุกัสเป็นคนใส่นะคะ ใส่แค่นี้พอค่ะพี่
เอาโซดานะฮะ
แม่จะกัดทำ
ๆอ่ะสุกัสทำอ่ะสุกัสใส่เองค่ะ ใส่แค่นี้พออ่ะใส่เลยค่ะ
นิดเดียวนะใส่นิดเดียว
โอเค
โอ้
คุณพี่พี่ดูค่ะ
แม่จะกัดทำ
ดู
พอแล้วค่ะ พอแล้วค่ะ คุณแม่ใส่นิดเดียวค่ะ
ยืดไหมยืดไหมลองยืดจะยืดไหม
ไม่ค่ะ คุณพ่อมันไม่ได้เป็นเลยนะคะ
ฮะดูสิเปลี่ยนสีแล้วอ่ะ
มันจะเป็นสีน้ำตาลแล้วค่ะคุณพ่อ
ทีแรกมันยังเป็นน้ำตาลอยู่เลยตอนนี้ออกเป็นน้ำตาลขาวๆครีมๆแล้วนะฮะ
โอเคค่ะ
ได้ที่แล้วนะ
เราก็จะมาจัดเซตอุปกรณ์กันก่อนนะคุณพ่อ
นี่
เราจะมีเป็นตัววงๆนะคะไว้ปั๊ม
แม่ดูนี่
แล้วก็มีตัวปั๊มด้วยค่ะ นี่
ใช่ตัวปั๊ม
กระต่าย
สามารถซื้อตามข้างนอกทั่วไปราคาถูกด้วยนะคุณพ่อ
ทำไมกระต่ายกระต่าย
นี่มีกระต่ายมีหัวใจ
มีอะไรบ้างคะ เดี๋ยวบอกคุณพี่ๆหน่อยสิลูก
หมี
มีอะไรบ้างคะ
มีหมี
มีอะไรบ้างคะ
เปียปิ
เป็ด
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 ดูใจ
โอเค
หัวใจ
มันเป็นที่ปั๊มขนมนะครับ
ใช่ค่ะ
ใช่โอเค เดี๋ยวเรามารอน้ำตาลเสร็จสุกแล้วก็จะมาปั๊มกันนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ นี่นะคะ เราก็เสร็จแล้วนะคะพี่ๆ นี่แล้วก็ใส่เบกกิ้งโซดาเรียบร้อยนะคะ
โหเหลืองเลยอ่ะสองวงเทลงไป
กำลังได้ที่แล้วค่ะน้องสกัดบอกคุณแม่ค่ะ
เทลงไปในวงกลมนะครับ
ร้อนนะคะ
ที่เราเตรียมไว้
นี่ทำเป็นแผ่นบางๆคุณพ่อ
ว้า
เอาแผ่นบางๆพอนะคะ
ว
เราเป็นแผ่นบางๆนะคะ เราก็จะทำเป็นบางๆ
ดาวก็ตายมา
ใช่ค่ะ อะไรอ่ะ
อยากเล่นแล้วนะฮะอยากปั๊มอยากปั๊ม
งงนะคะ คุณสกัดทำอะไรอะคะ
นี่คุณแม่ก็ต้องเกลี่ยให้มันเป็นวงกลมนะครับ เหมือนในซีรีส์เลยเนี่ยกลมๆเลยโอ้ดูสิ
เราต้องเอาออกก่อนนะคะ ถ้าไม่เอาออกมันจะแข็งเลย
โอ้ เป็นวงกลมเลย
ถ้าเราไม่ออกนะคะ มันจะแข็งมากนะคะพี่ๆ อันนี้ร้อนนะคะพี่ๆ นี่นะคะพี่ๆ
โอ้โห
ถ้าเราไว้นานนะคะ มันก็จะเกาะ มันจะออกไม่ได้นะคะพี่ๆโอ้ยืดมากนะคะ
ดูยืดมากเลย
น้ำตาลยืดมากเลยนะคะ เราจะมาปั๊มกันดีกว่านะคะ น้องสุกัสเลือกอะไรคะ
เอารูปอะไรเอ่ย
เอาอะไรคะ
เอาชอบกระต่ายนะคุณแม่ใช้มาหน่อย
เอากระต่าย คุณแม่เอาหัวใจเลยคุณพ่อ
เอาหัวใจนะมา
คุณแม่ปั๊มเองค่ะ เดี๋ยวคุณแม่ปั๊มกระต่ายของน้องชูกัสนะคะก่อน
ถ้ามันร้อนนะคุณแม่ต้องทำ
หนึ่ง สอง สาม
กดลงไปตรงกลาง
วู้
จึ๊บจึ๊บจึ๊บ
ดึง ดึงเลยค่ะ
ต้องปั๊มทิ้งไว้ก่อนนะ
ต้องปั๊มทิ้งไว้นิดนึงนะคะพี่ๆมันกำลังจะเซ็ตตัวนะคะ
มันยืดนะมันยังร้อนอยู่
ว้าว คุณแม่ดึงออกแล้วค่ะ อันนี้ได้นะคะพี่ๆ
แต่นี้มันจะน่าจะ
แต่นี้น่าจะเยอะกว่าเพราะวงมันกว้างกว่าพี่ๆมันต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ
เกี่ยวแล้วครับเละครับ เละครับ
ของน้องสุกันเละนะคะคุณพ่อ เดี๋ยวนะคุณแม่ไปปั๊มใหม่โอเคค่ะ
เป็นชิดมากกว่า เละครับ
ของน้องสุกันเละนะ
เอา
กระต่ายอ้าวเสียใจเลยอ่ะ
กระต่ายยืดเลยเดี๋ยวทำใหม่ก็ได้
แต่คุณแม่ทำใหม่ให้น้องสุกัสก็ได้นะคะเราเอาหัวใจรอดก็ก่อนนะคะพ่อ
คุณแม่ทำใหม่นะ เดี๋ยวเราทำใหม่รอบ
น้ำตาลยืดแล้วค่ะมันไม่สามารถปั๊มได้แล้วนะคะ ค่ะเราก็เสร็จเรียบร้อยนะคะเราก็หยิบใส่จานนะคะ
มันแห้งแล้วนะหยิบได้เลยนะโอ้โห
เรียบร้อยเลย อันนี้เป็นกระดาษที่ไม่ติดนะคุณพ่อน้ำตาลจะไม่เกาะนะคะไม่กระดาษไข่นั่นเองค่ะ เอาไหนคะเราใช้เอาไหนนะกระต่ายไม่ใช่หรอ
อันนี้ของคุณแม่
ของคุณแม่ค่ะ
อันนี้ของพ่ออันนี้ของน้องซูกัส
สุกัส พี่ๆสังเกตไหมคะทำไมสีน้ำตาลไม่เหมือนกันอันนี้นะคะคุณแม่ก็จะทำเคี่ยวให้น้ำตาลอ่อนๆนะคะคุณพ่อส่วนนี้คุณแม่เคี่ยวนานสีมันจะเป็นสีนี้คุณพ่อเห็นไหมสังเกตไหมสีจะไม่เหมือนกัน นี่คุณแม่ลองทำดูสองสูตรเลยนะคะ
ผมชอบสีนี้มากกว่าสวย
สีนี้นะคะสีน้ำตาลอ่อนนะคะพี่
โอเคมาเดี๋ยวเรามา
แข่
แข่งแกะ
งกันเหมือนในเกมนะคะ
ใช่
SQUID GAME แล้วคุณพ่อ
ของน้องสกัดได้ไม้จิ้มฟันแล้วนะโอ้ยอย่าเพิ่งรอแม่ก่อนรอแม่ก่อนพร้อม
มา พร้อม
1 2 3เอาแกะ
ไป
แกะแกะ น้องสกัดแกะอย่างแล้วนะโอ้โหทิ่มลงไปแล้ว ใครแตกก่อนคือตายนะ ใครแตกก่อนคือตายนะ
อู้หู
เอาได้ไหม
น้องสุกัสทำชี
สุกัสทำเร็วผมมองแม่นะฮะ อ้าวคุณแม่
คุณแม่ทำง่ายมากนะคุณพ่อ
ทำได้ครับโอ้โหแค่หักปุ๊บก็
อันนี้ก็จะมีนิดนึงนี่ได้คุณพ่อ
เย
เราก็ใช้แบบว่านี่คุณพ่อเกี่ยนิดนึง
้ คุณแม่ชนะคุณแม่รอดแล้วน้องสกัดรอดไหม สกัดจิ้มใหญ่แล้วจิ้มอย่างนั้นเลยลูก ฮะ
พี่ๆดูสิคะน้ำสีหัวใจสวยมากเลย
ว้าวดูสิ
สวยไหมนี่คุณแม่แกะสวยมากนะคะนี่
สวยมากสวยมาก ไหนคุณแม่ลองชิมสิ อ่ะลองชิมนี่เป็นไงเอาที่แตกชิมเอาที่แตกชิม
เราลองนี่เราจะ
ว่ามันรสชาติเป็นไง กรอบมากเลย
ไม่เหมือนน้ำตาลปั้นเลยคุณพ่อที่คุณแม่เคยกินตอนเด็กนะคะ
อร่อยไหม
เราปั้นรูปต่างๆในงานวัดอ่ะ
คุณน้องสุกัสเนี่ย
เหมือนเลยอ่ะ
น้องสุกัสไปใหญ่ถึงไหนแล้วลูก
ทำอะไรอ่ะลูก
ฮะกระต่ายคุณแม่ทำให้น้องดีกว่าดูน้องถ้าจะ
ดึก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 
แย่อยู่นานละ นี
ระดับ่แรกนะคะคุณแม่ก็จะเนี้ย
ค่อยๆหักนะ
อุ้ยอุ้ย
หักค่อนข้างก่อนนะคะพี่ๆใจเย็นๆ
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยเลยนะอุ้ยอุ้ยเลยนะโอ้
ใจเย็นๆนะคะพี่ๆเราต้องจับเนี่ย
เนี่ยหักได้เลยนะ
ตี
อุ้ยเกือบแล้ว
เราต้องกดตัวมันก่อนนะคะพี่ๆกดที่ตัวมันเต็มๆแล้วก็หักอันที่ส่วนที่มัน
โหเกือบขาดอุ้ยเลยนะอุ้ยเลยนะ
อุ้ย
คุณแม่ดูชำนาญมากแล้วคุณพ่อ
ระวังระวังหูขาดนะ
อันนี้หูแบบ
ค่อยๆนะ
เสี่ยวเหมือนกันนะคุณพ่อ
เอา ได้ไหม
อุ้ยแต่หูมันยากอยู่นะหูต้องใช้เห็ดแล้วคุณพ่อ
ถึงแทงเหมือนในหนังนะ นี่แทง ตืดตืดตืด
อันนี้คือนี่ยากมากนะคุณพ่อ
ในหนังก็แทงอย่างนี้
เราจะให้ตะปูตอกแล้วคุณพ่อ
ต้องใช้ลิ้นเลียด้วยในหนังอ่ะ
อันสุกันเลีย
เอา อะไรลูก
คุณพ่อคุณแม่เราจะเด็ดตรงกลางดูนะคะเสี่ยงเลย
แตก
อุ้ยทำได้ด้วยอ่ะดูสิ
เย้
เดี๋ยวอีกนิดนึงคุณพ่อเราจะเสี่ยงนะคะคุณพ่อ มาใช้นิ้วโป้งกับนิ้วนี้ดันเข้าไป
รอดไหมเราจะรอดไหม
มีโบนี่ชี
ได้ให้คุณแม่นิ้วโป้งนิ้วชี้แต่ตัวเองไม่ทำใช่ไหมคะ
โอ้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 
อุ้ยคุณรักคุณแม่มากนะคะรักคุณแม่มากนะคะกำลังใจให้คุณแม่
เร็วแกะแกะแกะ อะไร
เราต้องอมกระต่ายหรือเปล่าคุณพ่อ
ต้องเลียในหนังด้วย
อมหูกระต่าย
ในหนังก็ต้องเลีย
เราต้องอมหูกระต่ายก่อนว่า
เลียให้มันบางนะ
ว้าย
อ้าวกระต่ายหูขาดเลย
เราเลียมากไปนะคุณพ่อ
หูขาดเลยหน้าเสียเลยครับหน้าเสียไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ดูหน้าน้องสุกันสิ โอ้ เสียใจจังเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอากินหูกระต่ายเลยอะ
กระต่ายหนึ่งอ่ะ
ให้น้องกัดกินหูเลย เอาหูที่ขาดให้น้องกินเนี่ย
หนึ่งสองสาม
เอาหูที่ขาดให้น้องกินอ่ะลองน้องกัดชิมดิ
เอาอะไรคุณพ่อ ลองชิมชี้อร่อยไหม
เอาน้องกัดลองชิม
คุณแม่ก็กินเหมือนกัน
อ้ำ
อร่อยไหมคะ
โอ้โหอร่อยอร่อยอร่อยดิ้นใหญ่โอ้โหเต้นเต้นเต้น
แต่คุณแม่ลองชิมอันนี้คุณพ่อนี่มันเป็นน้ำตาลอ่อนเนาะเอ้ยน้ำตาลแก่ที่คุณแม่เคี้ยวนานๆเคี้ยวนานๆนะคะ
ลองกิน อะไรนะโอ้ ไม่แอวอะไรข้างหลังนะลูก
มันคนละรสชาติเลยคุณพ่อแบบนี้มันจะแบบหวานๆกว่า
เรามาแกะดาวบ้างอะ นี่ดาวนี่ยากเลยโว้
อร่อย
ดาวก็ยากนะ
ทำไมดาวยากคุณพ่อ
ดาวมี5เฉด
อร่อย
อร่อยเดี๋ยวช่วยแม่แกะดาวช่วยแม่แกะดาวเร็วช่วยแม่แกะดาว
โอเคค่ะ กันเร็วหนึ่งสองสาม
แกะ อ้าวแตกเลย
อ้าว มาใส่กระต่ายนะครับ
ตายเลยครับตายเลยอ่ะ
แสดงว่านี่คุณพ่อ ดูสิ
ดาวแกะยากบอกแล้ว
โอ้ดาวแก่ยากจังอ่ะดูสิ
ฮะ
มันเป็นมุมนะคะพี่ๆใครได้ไปนี่คือแบบ
ใครได้ดาวไปก็แย่นะ
โชคร้ายมากเลยอ่ะคุณพ่อดูสิดาวเบี้ยวเลยอ่ะ5แฉกหรือ3แฉกนะคะพี่ๆคุณแม่ว่าหัวใจ ทำง่ายนะคุณพ่อมันเป็นกลมๆโค้งๆแต่ถ้าเป็นเหลี่ยมๆมันจะทำยาก
กระต่ายก็หูขาดนะดาวก็แหว่ง
แล้วก็จบนะคะกับการทำน้ำตาลเหมือนในหนัง Squid Game นะคะพี่ๆถ้าพี่ๆอยากดูนะคะสามารถไปดูที่ช่อง HehaaTV ได้นะคะเพราะว่า HehaaTV เขาทำอยู่นะคะทำหลาย
ใช่มีการแข่งกันนะ
แข่งหลายตอนแล้วก็สนุกมากๆแล้วก็มีชุดพร้อมเลยนะคะคุณพ่อเนาะ
อ่า
ถ้าพี่ๆชอบนะคะอย่าลืมเข้าไปดูกันได้นะคะที่ HehaaTV ค่ะถ้าพี่ๆชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้น้องซูกัสด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
เย
อากินโชว์นี่ค่ะ
้ เนี่ย
อร่อ
อร
ย่
อยกินโอ้โหดังกรอบเลย
กรอบมากเลยค่ะ